ผู้ชายวัดยังไงว่าผู้หญิงที่คบอยู่เป็นคนฉลาดนะคะ ซึ่งทั้ง 6 ข้อที่ครูจะเอามาฝากพวกเราวันนี้นะ เป็น 6 สิ่งที่ผู้ชายมองคุณค่อนข้างลึกซึ้งนะคะ ใช้เวลาในการตัดสินใจ ต้อง take time กับคุณ ต้องมาเจอสถานการณ์ต่างๆ อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ และมันก็สามารถวัดได้ว่าคนนี้ฉลาดจริงๆ โดยเฉพาะการพูดคุย สำคัญมากเลยนะคะเอามาดูกันข้อแรกนะคะ เวลาคุยกับคุณเขารู้สึกว่าเขาได้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิต เป็นไง รู้สึกดีไหมเวลาได้คุยกับผู้หญิงแบบนี้รู้สึกดีนะคะ มุมมองหลากหลายที่เขาไม่เคยมอง บางคนนะใช้ชีวิตมาเนี่ยแบบโอ้มาไกลแล้วนะคะ จู่ๆมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้มุมมองเขาไม่เหมือนเดิม ให้มุมมองเขาได้แบบเปิดกว้างขึ้น มองอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น เอาง่ายๆ มองแล้วรู้สึกทุกข์น้อยลงอะ ผู้ชายจะรู้สึกประทับใจผู้หญิงแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนฉลาดต่อมาข้อที่2ผู้หญิงที่ลงมือทำอย่างฉลาด และเกิดผลลัพธ์ที่ดีด้วย ถ้าเราเจอคนที่ไม่ฉลาดคิดนะคะ เขาก็จะลงมือทำเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่มันใช่จริงๆ ผลลัพธ์แบบว่าสเปซสปะ ทำไปก่อนเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แสดงว่าเราไม่ฉลาดคิดไม่ฉลาดทำนะคะ แต่ผู้หญิงที่ฉลาดมากๆเนี่ยเขาจะ ต้องทำอะไรก่อนหลังอะไรสำคัญรีบทำก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือจะรู้เลยว่าถ้าสิ่งไหนไม่ได้ทำ จะเป็นผลยังไงบ้าง หรือสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เกิดผลอะไรประมาณนั้น คือเขาจะคิดเป็นนะคะ ต่อมาข้อที่3เนาะ ผู้หญิงที่มีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์นะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นคนฉลาด เพราะว่าคนที่มีวุฒิภาวะด้านอารมณ์เนี่ย มันผ่านการเดินทางของใจมาพอสมควรนะ คือมองโลก ด้วยใจที่เปิดกว้างอะค่ะ มีความใจเย็น มีความสุขุม บางทีเนี่ยเขาอาจจะแบบ ในใจอาจจะอยากวีนก็ได้ แต่เขาแบบ เอ้ย เพื่ออะไร จะทำไปเพื่ออะไร ในเมื่อมันไม่ได้เกิดผลอะไรขึ้นมา สู้เอา energy ตรงนั้น เอาพลังงานตรงนั้นเนี่ย มาหาทางแก้ไขดีกว่าอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยคือคนฉลาด ใช่ไหม เขาจะไม่เอาเวลาของเขาพลังงานของเขาไปทำในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ หรือว่าไร้สาระ หรือส่งผลเสียกับคนอื่นๆเลย ถูกไหมคะ คนแบบนี้ผู้ชายจะชอบมากนะคะ แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงที่ มีความนิ่งได้ในสถานการณ์ที่มันท้าทาย บางเวลาที่คุณไม่ควรน่ารัก แต่คุณสามารถทำตัวให้เป็นผู้หญิงที่น่ารักได้อย่างเงี้ย โอ้ผู้ชายจะรักคุณมากนะคะ ข้อ4 มีมุกตลกนะคะ แบบหักมุมนะ อาจจะเล่าแบบซีเรียสซีเรียสมาอะไรเงี้ย จู่ๆแบบหักมุมเฉยเลย แล้วแบบหัวเราะขำกากเลย อย่างนี้น่ารักไหมคุณว่าตื่นเต้น <laughs> ผู้ชายจะชอบสไตล์ประมาณนี้นะคะ ชอบผู้หญิงที่แบบมีความท้าทายตอนเล่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วแบบหักมุมทำให้เขาแบบขำกลิ้งไปเลยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผู้ชายรู้สึกว่าเป็นคนมีเสน่ห์มีความฉลาดมีกึ๋นอยู่ในนั้นด้วยแต่ถ้าเขาไปฟังผู้หญิงสักคนนึงนั่งเล่าแบบไปแบบว่าเสมอกันเลยอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อารมณ์นิ่งๆอย่างเงี้ยมันจะดูไม่น่าตื่นเต้นไงมันจะดูว่าการคุยกับเราเนี่ยเป็นการคุยที่ไม่ได้อรรถรสเราจะมัดใจคนได้เนี่ยก็ต่อเมื่อการคุยครั้งนั้นเนี่ยเป็นการคุยที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วแบบโอ้มันดีจังเลยอะรู้สึกปลอดภัยรู้สึกเหมือนเขาอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยมันได้รีแลกซ์นะคะคนจะประทับใจ คนลักษณะแบบนี้มากดีกว่าคุยแล้วแบบโอ้เครียดจังเลยอะ <laughs> อยากจะลุกขึ้นหนี <laughs> ต่อมาข้อที่5นะคะ ผู้หญิงที่เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว ผู้ชายจะรู้เลยว่าผู้หญิงแบบนี้ฉลาดมากต่อให้เขาเป็นคนเก่งแค่ไหนแต่เวลาเขาไป ได้ยินได้ฟังอะไรเขาก็นั่งฟังนิ่งนะคะคือพยายามเก็บข้อมูลน่ะผู้หญิงแบบนี้ คุณจะแทบไม่รู้เลยว่าเขา เป็นคนที่เก่งมากบางทีเนี่ยเขาอารมณ์ประมาณแบบ ไม่แสดงออก ว่าตัวเองเนี่ยแบบภูมิเยอะมากนะคะ <laughs> แต่จะนั่งฟัง นะคะคุณด้วยความตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะเอาความรู้เนาะใส่ตัวเองให้มันเยอะมากที่สุดคนแบบนี้คือคนที่ไม่ตีกรอบ ความคิดหรือว่าความรู้ของตัวเองและคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครูจะบอกให้ว่ามันมีเสน่ห์มากเพราะเขาก็ใช้แบบวิธีการนี้ ไปกับเขาได้ตลอดชีวิตไงเพราะความรู้มันเรียนไม่มีวันหมดอยู่แล้ว สิ่งที่ มนุษย์นะ จะเป็นอะไรที่แบบเสียดายมากๆเลยก็คือว่าเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้ว พอแล้วฉันไม่รับอะไรแล้วฉันเป็นน้ำที่เต็มแก้วไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับอะไรทั้งสิ้นนะคะอันเนี้ยมันจะเข้าข่ายออกแนวแบบคนเย่อหยิ่งเนาะซึ่งไม่ฉลาดเลยนะคะแต่ถ้าผู้ชายเขาได้เจอคนที่เป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะรับฟังนะคะไม่ตัดสินด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหผู้ชายจะชอบมาก ต่อมาข้อที่6ผู้หญิงที่เลือกคบคนเก่งและคนคุณภาพ อันนี้แบบเคยมีกูรูชื่อดังเลยนะคะระดับโลกเคยบอกไว้ว่าการที่เราจะ ตัดสินคนคนหนึ่งหรือว่ารู้ได้ยังไงว่าคนที่เราคบหาอยู่เนี่ย เขาเป็นคนฉลาดหรือเขาเป็นคนดีมากแค่ไหนให้ดูการคบเพื่อนของเขา บางทีเนี่ยตัวของเขาเขาอาจจะปกปิดอะไรบางอย่างไว้ได้ต่อหน้าผู้คนถูกไหม แต่การคบเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันปกปิดไม่ได้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน เก็ตไหมคะอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ชายเขาก็เอาไว้สังเกตเหมือนกันถ้าเกิดว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบ คบคนคุณภาพหมดเลยอะเพื่อให้ตัวเองได้เขาเรียกว่าได้เติบโตไปด้วยได้ก้าวหน้าไปด้วยได้ฉลาดขึ้นด้วยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยได้มีสังคมที่มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมองแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ฉลาดมาก ผิดกับการที่เรามีสังคมที่ไม่ค่อยมีคุณภาพผู้ชายเขาก็จะแบบบางทีคิดเลยว่าโอ๊ยแสดงว่าตัวเขาเองก็ ไม่น่าจะมีคุณภาพเหมือนกัน จริงๆนะการที่เราจะมีคนคุณภาพคบด้วยหรือเปล่าหรือว่าสังคมคุณภาพหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ต้นกำเนิดของชีวิตเรานะคะบางทีเนี่ยเราเกิดมาในครอบครัวที่ไม่พร้อมเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่โอเค แต่สิ่งเหล่านี้ที่ครูเกตบอกอะการคบคุณภาพการมีสังคมคุณภาพคุณเลือกได้นะ คุณเลือกเข้าไปหาเขาได้คุณเลือกบริโภคสื่อที่มีคุณภาพได้เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนเนาะ โอเคทั้ง6ข้อนี้มีประโยชน์มากนะคะครูคิดว่าทั้งหมดเนี้ยผู้ชายเนี่ยเขาจะใช้วัดเลยว่าผู้หญิงที่เขาคบอยู่เนี่ยเป็นคนฉลาดหรือเปล่านะคะยังไงครูเกตฝากพวกเราที่ฟังคลิปนี้จบกดไลค์กดแชร์ครูเกตด้วยนะอย่าลืมกดติดตามช่องของครูทุกๆช่องทางด้วยนะ